สวัสดีครับ เพื่อนๆนักเทรด Forex มือใหม่ทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องระบบเทรด Forex ระบบที่ เจ็ดสิบแปด นะครับ วันนี้ เอา indicator ตัวนี้นะครับ ที่มีชื่อว่า DT RSI Signal นะครับ Signal ก็คือปุ่มสีพวกนี้เป็นสีน้ำเงิน สีแดง Signal Trade Buy Trade Sell สีแดงนะครับ Trade Buy สีน้ำเงิน Trade Sell นะครับ แล้วก็จะมี indicator moving average สาม เส้น ด้านล่างก็จะมี moving average สอง เส้นนะครับ ซึ่ง ด้านล่างจะมีค่า เก้า กับค่า สิบแปด ด้านบนก็จะมีค่า เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งค่านี้เนี่ยผมใช้อยู่เป็นประจำตัว moving average นะครับ เดี๋ยวไปดูการประกอบระบบกันนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นคู่เงิน จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ ขออภัย จี บี พี ยู เอส ดี ซึ่งคู่นี้คนก็เทรดกันเยอะนะครับ ปรับฐานกันนิดนึงนะครับ ปรับให้เรียบร้อย นะครับ indicator ตัวแรกที่จะใช้นะครับ ก็จะเป็น moving average ปกตินะครับ เป็นค่า เก้า นะครับ ค่า เก้า เนาะ ตัว ขออภัยขออภัยนะครับ ค่า เจ็ด เจ็ด นะครับ เจ็ด เป็นสีแดงนะครับ ตัวที่สอง เป็น สิบสี่ เป็นสีเหลืองนะครับ period เป็น สิบสี่ เป็นสีเหลือง ตัวที่สามอ่ะขอไป ตัวที่สาม ตัวนี้เป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นสีน้ำเงิน อ่า โอเค นะครับ สีน้ำเงิน period ยี่สิบเอ็ด เอ็ม เอ method เป็น exponential apply to close sky เป็นสี blue นะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ indicator สามตัว เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ตัวต่อมาเป็น ดี ที ไอ D ดี ที อ่า อาร์ เอส ไอ Signal นะครับ ตัวนี้ผมเอาไว้เนี่ย ตัวตัวนี้เจอแล้วนะครับ DT RSI Signal เดี๋ยวผมมีให้โหลดในด้านใต้คลิปนะครับ ดับเบิลคลิก ค่าอย่างอื่นพวกนี้เนี่ยแล้วแต่เราจะตั้งนะครับ ถ้าจะตั้งเป็น สิบสี่ หรือเป็น เก้า ก็ตรงค่า period นี้ก็ได้ ผมขอใช้ค่าเดิมแล้วกันนะครับ เป็น สิบสี่ นะ เดี๋ยวขอปรับนิดนึงนะครับ ขอปรับนิดนึง คือปรับปุ่มให้มันโตขึ้นนิดนึงนะครับ ให้อยู่ประมาณสักระดับ สาม แล้วกัน มันจะดูง่ายเนาะ นะครับ ดูง่ายสำหรับใครที่ตาไม่ดี ดูง่ายๆนะครับ โอเค อ่ะ โตขึ้นแล้วเห็นไหมฮะ ทีนี้ ผมจะเอา moving average อีก สอง เส้น มากรองเทรนด้านล่างนะครับ กับด้านบนให้มันตรงกัน ผมก็ใช้ moving average ตัวแรกอยู่ในโหมดเทรนเนี่ย moving ปกตินี่นะครับ ลาก การลงนะครับการลง indicator ทับซ้อนเนี่ยสมมุติว่าลง moving average เห็นไหมครับ คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากมานะครับลากมาตรงนี้นะครับตรง DT RSI Signal เนี่ย ลากมาตรงไหนก็ได้ให้มันถูกตรง DT RSI Signal อยู่เนี่ยแล้วก็ปล่อยอ่ามันจะขึ้นมาอย่างนี้ นี่พอมันขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยสำหรับท่านไหนที่ลงไม่เป็นนะครับ period เป็น ยี่สิบเอ็ด ผมจะปรับเป็น เก้า เส้นนี้นะครับผมจะใช้ค่า เก้า เอ็ม เอ method เป็น exponential apply to เนี่ยจาก close and first indicator data ครับเห็นไหมฮะ เป็น first indicator data แล้วก็สีเนี่ยขอเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอะไรกันเนาะมันจะได้ตัดกันนะครับ โอเคอ่ะได้แล้วต่อมานะครับลงเส้นที่สอง moving average เหมือนเดิมคลิกซ้ายค้างไว้ลากลงมาตรง DT RSI Signal แล้วก็ปล่อยอ่ามันจะได้ค่านี้ period เป็น สิบแปด ตัวแรกเป็น เก้า ตัวสองเป็น สิบแปด ตัวนี้เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน โอเคนะครับ apply to first indicator data กดโอเคอ่า นะครับ ถ้าไม่ first เราจะเป็นยังไง period อ่าโอเค ใช้ค่า first indicator data จะจะแม่นกว่า จะดูง่ายกว่านะครับโอเค เพราะมันไม่สวยเนาะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงดีกว่า ขออภัยด้วยนะครับ มันมันดูไม่ค่อยชัด อ่ะโอเค ชัดแล้ว ทีนี้เราได้แล้ว ปิด indicator ทิ้งไปอ่านะครับ เราได้แล้ว เห็นอย่างหนึ่งไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหม ถ้าเราจะดูเนี่ย เห็นจุดตัดตรงนี้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยข้างบนมันยังไม่ตัดแต่ล่างตัดตรงนี้หมายถึงมันจะลง ถ้ามันตัดตรงนี้ได้เราก็เข้าไปเลยก็ได้นะครับอ่าอ่าสอนนิดนึง สำหรับระบบนี้เนี่ย indicator มีอยู่ สอง ตัว มี moving average กับ DT RSI Signal ตัวนี้ก็เป็นค่า เจ็ด ด้านบนนะครับ เส้น เจ็ด เส้น สิบสี่ เส้น ยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับ ด้านล่างเนี่ยสีเหลืองเนี่ยเป็นค่า เก้า สีแดง เป็นค่า สิบแปด โอเคนะครับ ตัวนี้เป็น DT RSI Signal โอเค สีน้ำเงินนี่ สำหรับการเทรด sell สีแดงสำหรับการเทรด buy อ่า ทีนี้เข้าใจในกรณีนี้ผมขอย้ำนิดนึงนะครับ ไอ้ปุ่มสีแดงสีน้ำเงินเนี่ยมันจะขึ้น กระชั้นชิดกันมากนะครับกระชั้นชิดกันมาก เพราะนั้นเวลาเทรดเนี่ย ผมอยากให้ดูเทรนด์ อย่างนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าใครอันนี้กรณีที่ใครจะเทรดสั้นเนาะ ถ้าสมมุติว่าเส้น RSI Signal สีฟ้าๆเนี่ย มันอยู่ใต้เส้น moving average สอง เส้นที่มันตัดกันให้เน้นเทรด sell sell คืออะไรครับ แดงคืออะไรครับ แดง buy น้ำเงิน sell เพราะนั้น ให้เน้น sell น้ำเงินตัวนี้เห็นไหมครับ เส้นน้ำเงินตัวนี้มันก็จะ sell ลงมาพอดี พอแดงเราก็หยุด พอน้ำเงินเราก็ sell ต่ออ่า แต่ถ้าสมมติในทางกลับกัน นะครับ ในทางกลับกันถ้าเส้น อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันอยู่ด้านบน moving average เน้นอะไรครับ เน้น buy ถ้าเน้น buy ก็คือจุดอะไรครับ จุดสีแดง จุดสีแดงนะครับ จุดสีแดงอย่างเงี้ย นะครับ เน้นเทรด buy จุดสีแดง จุดสีแดงเนี่ยก็ buy เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เน้นเทรด buy อันนี้เป็นแบบสั้นเนาะ ทีนี้แบบยาวทำไงนะครับ แบบยาวก็ไม่ยาก อ่ะขออนุญาตเอา ตัวเทรด buy แล้วกันนะครับ การเทรด buy เนี่ยถ้าจะเห็นแนวในเชิง ชัดๆเนาะ ดูนะ แล้วก็ดูด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ยกับด้านล่างมันมันตรงกันหรือเปล่านะครับด้านตรงด้านบนกับล่างมันตรงกันไหมตรงนั้นหมายความว่ามัน มีลักษณะที่มันจะขึ้นจริงว่านะครับ ดูนะครับ เรามาดูด้านบน ดูแท่งเทียนที่มันปิดเหนือ moving average สามเส้น นะครับ และด้านบนเนี่ย อันนี้ระบบเทรดนี้นะครับ ให้เส้นอะไรครับ เส้น เจ็ด กับ สิบสี่เนี่ยตัดกันก็พอ เห็นไหมฮะ เจ็ดกับ สิบสี่ คือ สอง เส้นนี้ตัดกันก็พอ ทีนี้ แท่งเทียนให้มันปิดอยู่เหนือ สาม เส้น ก็คือแท่งไหนครับ แท่งนี้ โอเค นะครับเราเลือกแท่งนี้แท่ง setup พอมาดูด้านล่างดูนะครับ มาดูด้านล่างอ่าให้ moving average มันตัดกัน แล้วก็เส้น อาร์ เอส ไอ ให้อยู่เหนือ moving average แท่งนี้ก็ถือว่าใช้ได้เห็นไหม มันจะอยู่ประมาณตรง ตรงนี้ moving average มันตัดกันแล้วเห็นไหม แล้วก็ อาร์ เอส ไอ signal มันขึ้นมาอยู่ด้านบน moving average แล้ว เพราะฉะนั้นเงื่อนไขตัวนี้ใช้ได้เข้าตรงนี้ อ่าเข้าตัวนี้ทีนี้ออกตรงไหนทีนี้นะครับ วิธีการออกก็คือไม่ยากนะครับ เราสังเกตดูง่ายๆถ้าเส้น Signal อาร์ เอส ไอ พวกนี้ มันอยู่ในระหว่างเส้น เก้า กับ สิบแปดบริเวณตรงนี้นะครับ ก็คือช่วงนี้ ให้พิจารณาออกได้เลยเห็นไหมออกได้เลยเพราะมันจะลง นะครับออกได้เลย หรือเรามาออกตรงนี้ก็ได้ ราคาปิดของแท่งเทียนต่ำกว่า สาม เส้น ซึ่งมันจะช้าไปนะครับ ถ้ามันเข้ามาอยู่ใน ตรงนี้ให้พิจารณาออกได้เลยนะครับ ก็คือประมาณช่วงนี้ ครับ เราเข้าตรงไหนครับ เข้าตรงนี้ไปออกประมาณช่วงนี้ก็จะได้ประมาณสักสามร้อยกว่าจุด อันนี้เทรด buy เนาะ ทีนี้การเทรด sell เนี่ยทำไงทำไงนะครับเทรด sell ดูนะ เทรด sell เนี่ยก็เป็น อีกอย่างหนึ่งที่ ลุ้นระทึกอยู่พอสมควรสำหรับเทรด sell นะครับ เทรด sell ก็หลักการเดียวกัน มาดูด้านบน หาเส้นเจ็ดกับสิบสี่เนี่ยนะครับมันตัดกันก่อน นะครับแล้วก็ แท่งเทียนที่ปิดอยู่ใต้สามเส้นนี้ก็คือเจ็ดสิบสี่ ยี่สิบเอ็ดแท่งเทียนไหนที่ปิดอยู่ใต้สามเส้นนี้ดูให้ดีนะครับประเด็นแรกคือ เจ็ดกับสิบสี่เนี่ยเส้น moving average ตัดกันแล้วยังก็ตัดกันประมาณช่วงนี้เห็นไหม แล้วก็แท่งเนี่ยเราก็จะเห็นมันปิดอยู่ใต้สามเส้นก็อยู่ประมาณแท่งนี้อ่ะเราได้แล้วนะตรงเนี้ย นะครับ จะ set up ได้ไหมมาดูด้านล่าง เราเลือกแท่งนี้ใช่ไหมที่มันตัดกัน มาดูด้านล่าง นะครับ เส้นสีฟ้าเนี่ยต่ำกว่า moving average สองเส้นนี้แล้วมันก็เผอิญมันตัดกันตรงแท่งนี้เห็นไหมฮะตัดกันตรงแท่งนี้ เพราะนั้นเราเลื่อนเข้าตรงแท่งนี้ก็ได้ นะครับ เลื่อนเข้าตรงแท่งนี้เพราะนั้นแท่งไหนครับที่เป็น set up เราเลื่อนมาแท่งนี้เข้าตรงนี้ stop loss ด้านบน เอ เอส แอล ด้านบน แล้วก็ออกยังไงมาดูตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ เส้นพวกนี้มันเข้ามาระหว่างเจ็ดกับ เก้ากับสิบแปดตั้งแต่ตรงนี้เห็นไหมฮะตั้งแต่ตรงนี้ อ่ะ เราก็พิจารณาออกตรงนี้ก็ได้ พิจารณาออกก็คือเข้าตรงนี้แล้วก็ออกบริเวณตรงนี้ก็ได้ประมาณห้าร้อยกว่าจุดอันนี้วิธีเข้าที่ออกยากไหมครับไม่ยากเนาะ นี่ครับ นี่การเข้า buy เข้า sell sell ตัวนี้เหมือนกันเห็นไหมครับ ตัดกันตรงนี้พิจารณาเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ออกตรงไหนครับ ออกตรงประมาณนี้เนี่ยนะครับเนี่ย จะง่ายกว่าแล้วก็ได้กำไรดีด้วย ตัวนี้เหมือนกันตัดกันนะครับแล้วก็ตัดกันตรงนี้พิจารณาเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกตรงไหน ออกตรงประมาณแท่งนี้ นะครับอาจจะกำไรน้อยหน่อย นะครับถ้าเราตั้ง stop loss ไว้ก็จะได้กำไรอยู่พอสมควร ต่อไปนะครับ อันนี้การเทรด sell ดูแล้วเนาะ การเทรด buy ก็ดูแล้ว ถ้าในกรณีที่มันเป็น sideway จะทำยังไง เพื่อนๆดูตรง sideway นะ อ๋อเนี่ย sideway เพื่อนๆดูดีนะเนี่ย sideway จากนี่มานี่นะ เนี่ยเขาเรียก sideway ตรงนี้เห็นไหม อ่ะ ถามว่าทำไมมันเป็น sideway นะครับเพื่อนๆดูด้านล่างดิ คือเส้นเนี่ยมันไม่ออกห่างแล้วก็มันไม่มี slope ปกติถ้ามันจะไม่ใช่ sideway เนี่ยเห็นเส้นไหมฮะพวกนี้มันจะห่างๆกันแล้วก็ slope มันจะประมาณสักสี่สิบห้าองศา ดูองศาโดยประกอบก็ดีเห็นไหมฮะ สี่สิบห้าองศา อันนี้ sideway เรางดเทรดนะครับระบบนี้งดเทรดในช่วง sideway นะครับในช่วง sideway เนี่ยงดเทรดเลย อีกอย่างหนึ่งที่เราจะดูได้จากตัวนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม ด้านล่างเนี่ยเก้ากับสิบแปดตัดกันแล้วนะตรงนี้นะครับแต่สามเส้นยังไม่ตัดกันเลยนั่นแสดงว่าอาจจะมีการเปลี่ยนทิศนะครับจากขาลงเป็นขาขึ้นนะครับ พอมันตัดกันด้านบนเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ยังไม่ตัดกันเลยแต่ด้านล่างมัน บอกแล้วว่า โอกาสขึ้นจะมาแล้วนะครับเราก็เตรียมตัวได้เลยนะครับ ด้านล่างเห็นไหม อาร์ เอส ไอ เนี่ยขึ้นแล้วนะนะครับ แต่ตัวด้านด้านบนเนี่ยยังลงเฉยเลย อันนี้เขาเรียกลักษณะเกิดอะไรครับเกิด divergence ครับมีมีหลายที่นะดูดีๆนะเพื่อนๆดู เอ่อตัว ไหน อืม ลักษณะนี้ก็ได้เหมือนกัน divergence เนี่ยมันมี มันมีอยู่หลายจุดเนาะอ่ะตรงนี้ที่หนึ่งเห็นไหมฮะ อันนี้ยังขึ้นอยู่เลย แต่ตัวนี้อะไรครับ ปักหัวลงแล้ว นะครับอันนี้ก็เรียกว่าการเกิดพวก divergence อันนี้เพื่อนๆต้องนำไปปรับใช้ปรับแต่งกันดูนะครับ อันนี้เหมือนกัน ลงจริงแต่ยังลงไม่มากแต่ตัวนี้ตัดกันเรียบร้อยแล้วนะครับมาตัดตรงนี้ แล้วก็เข้าได้นะครับแล้วก็มาออกตรงประมาณทักแท่งนี้ แท่งนี้นะครับ ย้ำนะครับระบบนี้เนี่ยการเทรดก็คือเป็นไปตามเทรนด์ ดูข้อมูลประกอบตามที่ผมพูดมาเมื่อกี้กับ sideway เนี่ย ทำอย่างเดียวคือทับมือไว้ เอส ดับเบิลยู คือ sideway ทับมือไว้อย่าเพิ่งเทรดนะครับให้มันเป็นเทรนด์ก่อนค่อยเทรด อันนี้น่าจะเหมาะสมกว่านะครับ อันนี้ก็ลองลองดูนะครับเพื่อนๆก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักเทรด Forex มือใหม่นะครับมือใหม่ลองนำระบบนี้ไปใช้ดูนะครับ ก็หวังว่า ท่านทุกท่านจะนำระบบไปปรับปรุงใช้ให้เหมาะกับตัวเองนะครับวันนี้ก็ดึกแล้ว ขอราตรีสวัสดิ์ให้ทุกท่านมีความสุขในการเทรด Forex ร่ำรวยทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ